สมัยเมื่อก่อนมันไม่ค่อยมีผงใช่ไหมคะนี่เป็นสูตรสมัยคุณยายเลยนะคะบ้านพี่ลักษณ์นะคะใช้นะคะอันดับแรกเลยนี่ นี่อะไรนะคะข่า แล้วก็ กระเทียม พริกไทยนะคะ ข่ากระเทียมพริกไทยสามอย่างนะคะมาตำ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 แล้วก็ไปคลุกกับหมูนะคะคือคลุกกับหมูเนี่ยคลุกแล้วก็ทิ้งแล้วก็ซีอิ๊วดำนะคะพอคลุกเสร็จแล้วก็หมักไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วเอามาผัดก็คือเราเจียวกระเทียมมาก่อนใช่ไหมคะเจียวกระเทียมอย่างเงี้ยค่ะเจียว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 แล้วก็ผัดนะคะผัดหมู ผัดจนเข้ากันนะคะผัดจนเข้ากันสักพักแล้วก็ไข่นี้นะคะเราใส่ซีอิ๊วดำหมักบ้านพี่ลักษณ์ต้องดำนะคะแล้วเราก็มาใส่รวมกันแบบนี้นะคะแล้วก็เคี่ยวไม่ต้องใส่น้ำนะคะใส่น้ำนิดหน่อยแล้วก็เคี่ยวไปแบบนี้เลยค่ะประมาณเป็นชั่วโมงอะค่ะเคี่ยวแล้วไข่เนี่ย บีบลงไปเนี่ยคือจะดึงเลยค่ะจะตึงจะแน่นแล้วก็ ดึงดั